สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนกันยายน 2563 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ อิทธิพลไพ่ความยุติธรรมนะคะ จะเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ด้วย ซึ่งเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินหรือในเรื่องของความรักนะคะ จะได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือการพูดคุยนะคะ ทำให้โอกาสที่ดีจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงด้วย เดือนนี้ต้องทำทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็มีความซื่อสัตย์ให้มากที่สุด จะทำให้มีความโดดเด่นแล้วส่งผลในด้านดี ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่ของตัวเอง หรือไพ่เจ้าชะตาปรากฏไพ่รถศึกนะ หรือไพ่ชาริออตนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุคลิกนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่คนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยอาจจะต้องมีความแข็งแกร่ง มีความเป็นผู้นำนะ เป็นเดือนที่ยังต้องวิ่งเต้นบุกเบิกในเรื่องของการทำงานอยู่ ไพ่รถศึกเป็นคนเก่ง เป็นอัศวินนะคะ เป็นคนแกร่งนะคะ จะนั่งอยู่เฉย แล้วให้เรื่องของการทำงานประสบความสำเร็จมันจะไม่เกิดขึ้น จะต้องเป็นคนที่ลงไปวิ่งเต้นในทุกๆเรื่อง แล้วก็จะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นในทุกๆครั้ง เป็นคนที่มีความพยายามมากกว่าคนอื่นนะคะ รวมถึงธุรกิจการงานหรือการใช้ชีวิตอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ นะคะ หรือคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดี คนที่ทำงานข้าราชการทหารตำรวจ ก็ถือว่าถูกโฉลกดีมากๆนะคะ เป็นเดือนที่จะมีความโดดเด่นนะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ เข้ามาหานะคะ โห เป็นไพ่ใบใหญ่ที่ดีมากๆนะคะ ไพ่เดอะซันคือไพ่พระอาทิตย์ ความสว่างไสว ความสำเร็จ นะคะ ชื่อเสียงนะคะ ข่าวดีนะคะ โชคลาภจะบังเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ คืออาจจะมาว่าการเดินทางครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปอบรมงาน ไปสัมมนางานนะคะ หรือการวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมักจะมีความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียงเกิดขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของ โอกาสต่างๆนี่จะเข้าหาเลยนะ มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จอย่างเดียว มันคือชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ ซึ่งหน้าที่จะเข้ามาด้วยคือโชคดีมากๆเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของ ไพ่เนี่ยที่เราดูเนี่ยนะคะ คือไพ่รถศึกใช่ไหมคะ แล้วก็มีไพ่เดอะซันเนี่ยมองดูเนี่ยอาจจะมีการซื้อรถใหม่นะคะ หรือมีข่าวดีมาจากทางไกล มีคนมาเยือน มีคนนำข่าวดีหรือข่าวมงคลมาให้ด้วย คือมีโชคดีมากๆนะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะเป็นไพ่การเงินที่ดีมากๆเดือนนี้อาจจะมีโชคการเงินเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่มาจากงานมาจากการลงทุนนะคะหรือมีเรื่องของลาภลอยนะคะหรือมีรายได้พิเศษเกิดขึ้นนะคะรวมถึงในเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่างหน้าที่จะเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็เข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นำโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้ด้วยนะคะแล้วไพ่เดอะซันกับไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยดวงนางกวักนะกวักเงินกวักทองนะคะมีโชคมีลาภนะคะ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเป็นไพ่ที่อยู่ข้างตัวเองโอ้โหเป็นไพ่ที่ดีมากๆค่ะมีการขยับขยายในเรื่องของการทำงานมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของคนที่อยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ว่าจะเป็น เพื่อน ร่วมงาน ญาติพี่น้องคนรัก นะก็เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของธุรกิจการงานทำให้เติบโตนะคะแล้วก็มีผลงานที่ดีมากๆคือ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินนะอสังหาริมทรัพย์ถูกโฉลกหรือถ้ามีที่ดินนะคะที่ซื้อเอาไว้นานแล้วก็นำมาทำให้เกิดรายได้คือมาปล่อยให้เช่านะอาจจะมีการซื้อขายในเรื่องของที่ดินเกิดขึ้นก็ได้หรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ดินหรือธุรกิจยานพาหนะคือซื้อขายรถยนต์เนี่ยก็ถือว่าถูกโฉลกมากๆนะคะ ไพ่ราชาไม้นะคะการทำงานนะคะส่งผลในด้านดีคือคนเก่งอ่ะธุรกิจการงานต้องอยู่ในระดับสูงนะคะคือมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองไพ่ราชาไม้นี่ความคิดไอเดียการมองเห็นลู่ทางการตลาดนี่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ รวมถึงตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารด้วยซึ่งน่าที่จะมีเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีหรือเข้ามานะคะให้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะจะมีเรื่องของความสบายใจนะอาจจะมีเรื่องของคนใกล้ชิดนะคะคนในครอบครัวนะคะหรือว่าผู้ใหญ่หรือคนรักเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือเข้ามาให้การสนับสนุนมีการร่วมหุ้นลงทุนนะคะก็จะส่งผลในด้านดีมากๆนะสำหรับคนที่เกิด ปีมะโรงนะคะซึ่งมองว่าไพ่โดยรวมที่ออกมาดีมากๆไพ่5ถ้วยนะคะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ค่ะอาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจ นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกนะหรือว่ามีเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะปรวนแปรฉะนั้นอย่าพยายามคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆอย่าพยายามคิดถึงแต่เรื่องอดีตนะคะต้องเริ่มต้นใหม่นะจะทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นด้วย รวมถึงนะคะในเรื่องของปัญหาความรักนี่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ที่แสดงถึงความสำเร็จชื่อเสียงการเดินทางนะคะความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรือง เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ คือการทำงานจะมีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆ รวมถึงเรื่องของการเดินทางดีๆ หรือมีข่าวดีนะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ เพื่อนนะคะจะเข้ามานำข่าวดีให้ หรือคนใกล้ชิดเนี่ยก็จะนำโชคในเรื่องของการทำงานหรือเข้ามาให้การสนับสนุน คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ อย่างเต็มที่เลยนะคะ ไพ่ความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเก่งบวกเฮงนะคะ คือมีเรื่องของสติปัญญานะคะ หรือในเรื่องของการจัดการในเรื่องของปัญหาทุกอย่างค่อนข้างดีนะคะ ฉะนั้นมองว่าไพ่ใบนี้นะคะ คือความรู้สึกเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นคิดว่าน่าจะควบคุมได้ พูดคุยได้นะคะ แล้วทำให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ อย่างสูงเลยนะคะ ไพ่9ถ้วยมีความสบายใจนะคะ มีความสบายใจมีความราบรื่นนะ หรือว่าในเรื่องของการทำงานก็ยังรู้สึกว่า ยังรู้สึกว่าการทำงานที่เกิดขึ้นเนี่ยหรือธุรกิจเนี่ยก็ควบคุมได้หรือว่าพอใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะ อิทธิพลของไพ่10ดาบนี่ยังเข้ามาประกบติดอยู่ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ดวงตกนะคะ หรือในเรื่องของความสบายใจที่มากจนเกินไปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วย คือทุกอย่างต้องมีขอบเขตนะ รวมถึงนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานหรือความขัดแย้งซึ่งอาจจะเข้ามา แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นปัญหามากนะคะ อาจจะมีความหงุดหงิดใจบางอย่างแหละนะ ที่ทำให้จิตใจเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความร้อนรุ่มนะคะ เกิดขึ้นบ้าง แต่คิดว่าปัญหาจะสามารถผ่านไปได้ เพราะอิทธิพลของไพ่ดี หรืออิทธิพลของไพ่เก่งเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นปัญหาจะไม่มากเลย เป็นเดือนที่จะให้ผลด้านดีมากกว่านะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงด้วย ดูในตำแหน่งของตัวเองสิคะ ไพ่สวยมากนะ ไพ่รถศึก ไพ่เดอะซัน ไพ่กงล้อ แล้วก็ไพ่เดอะสตาร์เรียงตัวกันเลยนะคะ แล้วก็มีไพ่ความยุติธรรมอีก คือไพ่ใบใหญ่เนี่ยเข้ามาปรากฏในช่วงเดือนนี้ถึง5ใบเลยนะคะ คนที่มีไพ่ที่มีอิทธิพลใบใหญ่และเป็นไพ่ที่ดีหมดเนี่ย ค่อนข้างดวงโดดเด่นนะในช่วงเดือนนั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่ เข้ามานะคะทำให้คนที่เกิดปีมะโรงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตในด้านที่เปลี่ยนแปลงสูงมากขึ้นนะคะ เปลี่ยนชีวิตของเราให้อยู่ในลักษณะของความก้าวหน้านะคะ หรือมีจุดเริ่มต้นที่เริ่มที่จะดีมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาแล้วนะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้หน้าที่จะมีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจการงานมาก่อนแล้วนะ อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ หรือคนที่ทำงานประจำก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คือการทำงานมองเห็นช่องทาง หรือลู่ทางในเรื่องของการทำการตลาดแหละทำให้มีโอกาสที่จะขยับขยายแล้วทำให้ ธุรกิจการงานเนี่ยมันเกิดความมั่นคง หรือเกิดการขยายตัวนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงต้นเดือนกันยายนมีความโดดเด่นมากๆเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเดินทางหรือมีการเคลื่อนไหวในเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างเยอะมีการปรับเปลี่ยนในแง่มุมใหม่ๆแล้วก็มีเรื่องของการเริ่มต้นที่ดีมากๆในช่วงเดือนนี้ด้วยคือการทำงานประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็มีคนเข้ามาให้การสนับสนุนหรือให้ความนิยมชมชอบหรือชื่นชมในเรื่องของผลงานทำให้ คนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยได้รับความก้าวหน้านะคะในช่วงต้นเดือนพอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปนะคะการเงินก็เริ่มมาละนะคือการทำงานเนี่ยส่งผลตอบรับในด้านดีผู้ใหญ่มองเห็นผลงาน นะคะแล้วก็เข้ามาให้การสนับสนุนทำให้ธุรกิจการงานในช่วงเดือนนี้นะคะส่งผลด้านดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ คนว่างงานก็มีโอกาสที่จะได้งาน คนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะจะมีความโดดเด่นแล้วมีความก้าวหน้ามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยเฉพาะอย่างที่พูดไปแล้วธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางยานพาหนะคนที่ทำงานในข้าราชการทหารตำรวจคนในเครื่องแบบนะก็ส่งผลในด้านดีหรือคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจที่พูดมานะก็ยังเป็นเดือนที่ส่งผลในเรื่องของความก้าวหน้าหรือความสดใสในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่ราชินีเหรียญ ก็เป็นไพ่ที่มาเสริมนะซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าการทำงานเนี่ยสอดคล้องกัน จะมีความสำเร็จในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจที่เกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดี ร่วมงานนะคะหรือทำธุรกิจกับผู้หญิงนะคะจะมีโอกาสที่ดีมากๆส่วนในเรื่องของการเงินคนที่เกิดปีมะโรงน่าที่จะมีโชคในเรื่องของการเงินที่มาจากการลงทุนหรือการขยับขยายธุรกิจการงานมาก่อนแล้วพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้การเงินจะมีโชคอีกครั้งหนึ่งนะคะจะมีเรื่องของรายได้หรือการเงินพิเศษหรือมีลาภลอยเกิดขึ้นฉะนั้นคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยมองว่าการเงินค่อนข้างดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะปรากฏไพ่ราชินีไม้นะคะ ราชินีไม้ก็เป็นการบ่งบอกว่าการเงินนะคะที่เข้ามาเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับผู้หญิง ผู้หญิงอาจจะนำโชคในเรื่องของการเงินมาให้ หรือธุรกิจการงานที่ลงทุนลงไปเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของการเงินหรือทำให้เกิดรายได้ที่ดีแน่นอนนะคะฉะนั้นการเงินเนี่ยจะเข้ามาแน่นอนอย่างที่พูดไปแล้วไพ่เดอะซันไพ่หนึ่งเหรียญไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาไพ่รถศึกไพ่เดอะสตาร์บางคนก็ซื้อบ้านซื้อรถใหม่นะคะหรือบางคนเนี่ยก็มีโชคนะคะ ในการเสี่ยงโชคอ่ะคือมีโชคก้อนใหญ่ฉะนั้นก็ลองไปเสี่ยงดูไปซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะอาจจะมีโชคในเรื่องของรายได้เข้ามา หรือธุรกิจการงานที่ลงทุนไปแล้วนะคะก็ทำให้มองเห็นในเรื่องของกำไรนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วย ทำให้การเงินของคนที่เกิดปีมะโรงค่อนข้างคล่องตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดแล้วเป็นเดือนที่มีโอกาสค่ะ ที่จะมีเรื่องของความรักหรือมีคนเข้ามานะคะพัวพันในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นความรักนะคะ ต่างเพศ ความรักเพศเดียวกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะเพราะอิทธิพลของไพ่ถ้วยคือ2ถ้วยเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีไพ่เดอะซันเห็นไหมคะก็เป็นไพ่ความรักที่สดใสนะอาจจะพบรักจากการเดินทางพบรักกับ คนต่างถิ่นแดนไกลหรือคนต่างชาตินะคะก็เป็นความรักที่ดีนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยอาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันยังดูเหมือนว่ายังไม่ชัดเจนนะคะเพราะมี2ถ้วยแล้วก็มี9ถ้วยอาจจะมีความรู้สึกว่ามีการคบซ้อนหรือเปล่าหรือความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยมันมีเรื่องของความรักที่ยังปิดบังกันอยู่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่ยังไม่พูดเคลียร์กันหรือเปล่า นะคะฉะนั้นก็อย่าใจร้อนในเรื่องของความรักที่เข้ามาค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆจะทำให้เรื่องของความรักนะคะยังมีโอกาสที่ดีสำหรับคนโสด สำหรับคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะอาจจะมีธุรกิจร่วมกัน หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยอาจจะเป็นเดือนที่มีการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่าง นะคะเป็นของแทนใจให้กันในช่วงเดือนนี้นะคะความรักจะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นบ้างแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะก็ยังมีไพ่2ถ้วยคือไพ่ที่จะกลับมาพูดคุยหรือยังมีความรักที่ผูกพันกันอยู่นะ ฉะนั้นคนที่เกิดปีมะโรงนะคะก็ต้องปรับความคิดกับคู่ครองคนรักด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไพ่9ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่5ถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่รู้สึกว่า คู่ครองคนรักมีการคบซ้อนหรือเปล่านะคะหรือมีเรื่องของมือที่3เกิดขึ้นไหมนะคะหรือมีเรื่องของปัญหาความรักอารมณ์ปรวนแปรนะคะฉะนั้นก็ต้องพูดคุยกันตรงๆจะได้รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้เคลียร์ปัญหาใจกันจะทำให้ชีวิตรักนะคะมีความสุขแล้วก็มีความสดใสมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกิน น้ำหนักตัวนะคะฮอร์โมนอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อโรคเครียดนะคะตับไตตับอ่อนอาการอักเสบในช่องปากอันนี้ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่คนถูกแขวน คืออาจจะมีปัญหาโรคประจำตัวนะคะแล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุกรรมเบาหวานความดันหัวใจเส้นเลือดอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อช่วงล่าง มดลูกลำไส้ริดสีดวงอันนี้ต้องดูแลให้ดีคนถูกแขวนเนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วนะคะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้มากๆนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันอาทิตย์นะคะ การทำงานยังเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยอยู่ แต่ความมุมานะหรือความพยายามนะคะ จะทำให้เกิดความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นทั้งใกล้และไกล ธุรกิจเกี่ยวข้องกับการขนส่งหรือการเดินทาง หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ คนต่างถิ่นต่างชาติ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่างวิศวกร ทำงานด้านการบินนะคะ หรือว่า บุคคลที่ทำงานในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะ ก็มองว่าค่อนข้างถูกโฉลก คือความเป็นผู้นำนะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ส่งผลทำให้เรื่องของการทำงานเนี่ยยังมีความสำเร็จอย่างมากๆ ถึงแม้ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เหนื่อยนะคะ เป็นเดือนที่ยังต้องสู้หรือต้องบุกเบิกในเรื่องของการทำงาน แต่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของคนมาเยือนมาจากทางไกล หรือมีข่าวมาจากทางไกลในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่ารายได้จะมาจากทางไกลนะ จะมีเรื่องของการเงินดีๆเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงอาจจะมีการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่าง หรือมีเรื่องของการซื้อรถเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วเป็นเดือนที่มีโอกาสนะคะ อาจจะพบรักทางไกลนะคะ หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือพบรักกับคนที่ทำงานน่ะสายอาชีพที่พูดมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีความขัดแย้งกัน ฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกัน ความรักต้องหนักแน่นและไว้เนื้อเชื่อใจ จะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ยืนยาวได้นะ คนที่เกิดปีมะโรงวันจันทร์เป็นเดือนที่ดีมากๆ การทำงานจะได้รับโอกาส หรือได้รับการช่วยเหลืออาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนกับคนใกล้ชิด คนรักหรือคนในครอบครัวผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยนะ ทำให้การทำงานมีความสำเร็จนะคะ แล้วก็ผลงานมีความโดดเด่นด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักเป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักจะมีการปรับความคิด ปรับความเข้าใจกัน มีงานมงคลมีข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วย คนที่เกิดปีมะโรงวันอังคารมีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ รายได้หรือการเงินดีๆจะเกิดขึ้นนะ การทำงานก็ส่งผลในด้านดีค่ะ ธุรกิจการงานได้รับโอกาส มีโอกาสที่จะได้งานสำหรับคนว่างงาน หรือคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือได้รับมอบหมายหน้าที่ ซึ่งทำให้มีเรื่องของความก้าวหน้ามากขึ้นด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้ค่อนข้างดีมากๆ รายได้มาจากงาน รายได้มาจากการลงทุน หรือมีลาภลอยนะคะ มีโชคในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีข้าวของหรือมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วย ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีโอกาสค่ะ ที่จะพบรัก จะเป็นคนที่ทำงานหรือทำธุรกิจการค้าเก่งนะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา เป็นความรักที่ดีมากๆนะ อาจจะมีเรื่องของการลงทุนร่วมกัน หรือมีการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างนะคะ ให้กันในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันพุธนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจ มีความไม่สบายใจนะคะ ธุรกิจการงานก็รู้สึกว่ามีปัญหานะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหากับหัวหน้า รู้สึกว่าการทำงานหรือตำแหน่งที่คาดหวังเอาไว้คาดเคลื่อนหรือไม่เป็นไปตามที่คิดเอาไว้ ฉะนั้นจะต้อง เป็นไพ่ที่รู้สึกเหมือนกับว่าผิดหวังนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็กลับไปเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานแบบใหม่ หรือต้องเข้าไปเจรจาหรือสื่อสารให้มากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ไหวพริบในเรื่องของการแก้ไขปัญหามากกว่าใช้เรื่องของอารมณ์นะ ต้องรู้จักเรียนรู้ในเรื่องของข้อกฎหมายเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่มองว่า อาจจะเป็นเดือนที่มีรายได้พิเศษเกิดขึ้นแต่ก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน รวมถึงนะคะอาจจะมีการซ่อมแซมเข้าของเครื่องใช้ หรืออาจจะมีของมีค่าบางอย่างสูญหายหรือถูกลักขโมย อันนี้ต้องรอบคอบนะคะ เพราะไพ่5ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ มีไพ่7ดาบมาเสริม ก็เหมือนกับว่าอาจจะถูกขโมยผลงาน ถูกขโมยความคิด อาจจะถูกขโมยเข้าของมีค่าบางอย่าง คือมันเป็นไพ่ที่เหมือนกับสูญเสียนะคะ ในเรื่องของความเชื่อมั่นไป ฉะนั้นต้องปรับอารมณ์โดยด่วนเลยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่ความรักยังไม่โดดเด่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาพูดคุย แต่ก็เป็นความรักที่ไม่ได้เปิดเผยนะ เป็นความรักที่รู้สึกว่าอาจจะ ได้รับในเรื่องของความ สัมพันธ์รักเพียงแค่ครึ่งเดียวนะคะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งเทใจนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาความรักกันเกิดขึ้น มีความน้อยเนื้อต่ำใจนะ หรืออาจจะมีเรื่องของการคบซ้อนเข้ามาด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีมะโรงวันพฤหัสบดีเป็นเดือนที่ดีมากๆค่ะ การทำงานจะมีความสดใสนะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ มีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆ รวมถึงข่าวดีในเรื่องของการทำงานหรือการเดินทางเนี่ย ก็จะทำให้ธุรกิจการงานนะคะ มีความสดใสหรือมีความราบรื่น มีความก้าวหน้ามากขึ้น จะเป็นเดือนที่มีชื่อเสียงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้นี่ดีมากๆ โดยเฉพาะการเงินที่คาดหวังไว้จะเข้ามาแน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้ว เป็นเดือนที่ความรักเนี่ย คือไพ่เดอะสตาร์เนี่ยเป็นไพ่ที่คนโสดยังต้องการความโสดอยู่นะคะ หรือยังไม่ค่อยที่อยากจะ มีคนรักเท่าไหร่นะคะ แต่มองว่าเป็นไพ่ที่ดีแล้วไปติดกับไพ่ที่ดีๆเหมือนกัน ก็คิดว่าน่าที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยนะ รวมถึงอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะ กลับเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็ค่อนข้างสดใสนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ต้องหาเวลาไปท่องเที่ยวนะคะ หรือใช้ชีวิตคู่ร่วมกันด้วย จะทำให้ความสัมพันธ์แนบแน่นมากขึ้น คนที่เกิดปีมะโรงวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะได้รับโอกาสหรือได้รับความยุติธรรมในช่วงเดือนนี้อย่างเต็มที่ คนที่ทำงานข้าราชการนะคะ การสอบหรือการบรรจุงานน่าจะมีข่าวดี รวมถึงนะคะ ในเรื่องของคนที่ทำงานประจำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่ทำธุรกิจการค้าขาย การเซ็นสัญญาหรือการร่วมหุ้นลงทุน ในช่วงเดือนนี้จะได้รับผลประโยชน์อย่างเท่าเทียมนะคะ ทำออกมาแล้วก็จะมีเรื่องของความสำเร็จนะคะ หรือว่าในเรื่องของ สัญญาเอกสารที่เป็นธรรมทุกฝ่ายนะ คนที่มีปัญหาคดีความก็จะได้รับการช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่น่าที่จะมีการจัดสมดุลในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดี หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากการชนะการฟ้องร้องคดีต่างๆนะคะ ก็มองว่าโอกาสในเรื่องของการเงินยังดีอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ต้องค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีการพูดคุยกัน มีการตกลงกันนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้น อาจจะมองเห็นในเรื่องของ งานมงคล สินสอดทองมั่น หรือสามีภรรยาก็เคลียร์ปัญหาใจกัน คือต้องให้เวลากัน ให้เวลาครอบครัวนะคะ คือให้ได้รับอย่างเท่าเทียมในเรื่องของความรักนะ จะเป็นเดือนที่มีความสุขนะคะ ในทุกๆด้านด้วยนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงวันเสาร์อาจจะเป็นเดือนที่มีความสบายใจนะคะ มีความราบรื่นในเรื่องของการทำงาน แต่ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าสบายใจมากจนเกินไป จน เกิดความสะเพร่าหรือเกิดความหละหลวมในเรื่องของการทำงาน คือ9ถ้วยนี่สบายใจมาก แต่ถ้าไปติดกับไพ่หรือว่ามีไพ่เสริมเป็นไพ่ดาบเนี่ย โดยเฉพาะดาบแรงๆ อาจจะสบายใจจนไม่เคลื่อนไหวในเรื่องของการทำงานเลยนะคะ ขาดการกระตุ้นงาน ฉะนั้นยังต้องพยายามในเรื่องของการทำงานและกระตุ้นงานให้มากขึ้นด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้นะคะ ยังเข้ามาแต่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เกิดขึ้นแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วย อาจจะมีคนเข้ามาทำให้เสียทรัพย์นะคะ ในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดแล้วคนที่เข้ามาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ในเรื่องของความรักต้องระมัดระวังปัญหาการคบซ้อน สามีภรรยาก็ต้องรอบคอบนะคะ ในเรื่องของความรักด้วย คู่ครองคนรักอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของความรักนะคะ ไม่ค่อยมีความสุขในช่วงเดือนนี้เลย คนที่มีความคิดนะคะ ที่จะไปผ่าตัดทำศัลยกรรม ต้องตรวจสอบดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ วันที่เป็นวันที่มงคลนะคะ วันเป็นฤกษ์ดีที่สามารถประกอบกิจการงานแล้วก็เกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จนะคะ ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี วันอาทิตย์ วันศุกร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีการทำงานที่ยังได้รับภาระหรือได้รับหน้าที่การงานนะคะ ที่มากอยู่นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเรียนรู้หรือการแก้ไขในเรื่องของปัญหาการทำงานเกิดขึ้นนะ แต่อาจจะมีปัญหาการทำงานหรือติดขัดบางอย่างนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่ ปัญหาอันนี้ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดนะคะ หรือในเรื่องของการเจรจาเนี่ยที่ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงจนเกินไป อาจจะทำให้ปัญหาการทำงานเกิดขึ้นได้ นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะต้องพยายามทำธุรกิจการงานให้ตรงตามกฎเกณฑ์นะคะ หรือตรงตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ถ้าหากมีมันเหมือนกับลักษณะเหมือนกับอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ซึ่งจำเป็นที่คนที่เกิดปีมะโรงอาจจะต้องไปเสียค่าปรับนะคะ หรือมีเรื่องของการจ่ายเงินออกไป เพื่อที่จะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่าอาจจะมีเรื่องของภาระหรือค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ หรืออาจจะถูกปฏิเสธในเรื่องของการเงินแต่ผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยมีเรื่องของโอกาสในเรื่องของการเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือการเงินยังมีความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่นะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันนะคะ ค่อนข้างมาก นะหรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ยังไม่ค่อยที่จะส่งผลด้านดีนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยเคลื่อนไหวแหละ หรืออาจจำเป็นนะคะ ที่จะต้องหยุดนะคะ เพื่อที่จะรอดูสถานการณ์ในเรื่องของความรักไปก่อน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆ ต้องพูดคุยนะคะ ในเรื่องของความรักกันให้เยอะๆ ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของความรักที่ไม่เข้าใจกัน แล้วอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ห่างเหินออกไปได้ ฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากที่สุด รวมถึงนะคะ คนที่มีคู่ครองอะนะคะ หรือคนรักเนี่ยนะคะ ก็อย่าพยายามคิดถึงแต่เรื่องของอดีต หรือปัญหาเดิมๆนะคะ ไม่อย่างนั้นจะทำให้เรื่องของความรักยิ่งแย่เข้าไปอีกนะคะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงทุกท่าน แล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ